ทีนี้เรามาราศีมีนกันนะคะ ที่ดาวพระฤหัสบดีเนี่ยยกย้ายจากกระดุมพระไปสู่สหัชชะนะคะ จากราชาโชคไปสู่ดินในเรือนดิน ดินในเรือนไฟไปสู่ดินในเรือนดินเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ย่อมเกิดขึ้น จากที่ถูกไฟเผาตัวเองต้องเปลี่ยนสภาพเลยจึงจะอยู่ได้ เปลี่ยนกันเป็นคนละเรื่องเลย จากดินเป็นอิฐเลย แต่ต่อแต่นี้ไปไม่ต้องเปลี่ยนสภาพแล้วนะคะ ความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจน พระพฤหัสบดีเป็นสามถึงบุญเพลง คนยำเกงให้ลาภา และเดี๋ยวอีกปีหนึ่งปีหน้าก็จะเป็นพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ราศีมีนเนี่ยเข้าสู่ตนุกดุมภาสัชชะพันธุปุตตะ ซึ่งเป็นตัวตนของเจ้าชะตา และดาวพระฤหัสบดีก็ยังเป็นเจ้าเรือนกัมมะอีกด้วย เพราะฉะนั้นจะมีความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของการงานด้วย นอกจากจะมีความมั่นคงมั่งคั่ง มีโชคมีลาภและประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว ยังเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของการงาน และดาวพระพุธเนี่ยก็วิ่งแล้วนะคะสี่โงลักดาวพระศุกร์เนี่ยไปสถิตที่ราศีพฤษภในวันที่ 21 พฤษภาคม ส่วนดาวพระพุธเนี่ยไปสถิตที่ราศีพฤษภเนี่ยวันที่ 25 พฤษภาคม เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่ 20 กว่าไปเนี่ย 21 25 เนี่ยสี่โงรักจะสถิตอยู่ในราศีพฤษภโดยดาวพระศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เพราะฉะนั้นการยกย้ายครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นความอุดมสมบูรณ์ของชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนอย่างโดดเด่น และดาวแห่งความรักก็คือดาวพระพุธพบรักพบคนที่ถูกใจอาจจะมาจากการเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้ แล้วก็รักกันนะคะ และมีโอกาสนำไปสู่การแต่งงานด้วย การเรียนการศึกษามีความเจริญรุ่งเรืองและมีโอกาสข้ามน้ำข้ามทะเล และประสบความสำเร็จในชีวิตโรคภัยไข้เจ็บก็มีโอกาสหายได้อย่างปาฏิหาริย์แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่พระราหูกุมอยู่จนถึงเดือนพฤษภาคม 2568 ยังต้องระมัดระวังในเรื่องเลือดจะไปลมจะมาอุบัติเหตุอุบัติภัยไว้บ้างก็จะดีนะคะลื่นล้มหรือระวังคนหลอกคนลวงได้นะ ก็ระมัดระวังเงินอย่าให้ใครยืมพอยืมปุ๊บมันเป็นของเขาทันทีเลยแล้วเดี๋ยวความทุกข์ที่เขามีทั้งหมดไปโยนให้เราหมดเลยก็ต้องระมัดระวังนะคะชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนเนี่ยพบกับความโชคดีในการยกย้ายของดาวพระฤหัสบดีหลังจากวันที่ 30 เมษายน 2567 นี้นะคะและจะโชคดีไปอีก 2 ปี 3 ปี 4 ปีเลยนะคะเป็นการยกย้ายที่บ่งบอกว่าเริ่มต้นจะดีแล้วนะเริ่มต้นจะดีแล้วนะเดี๋ยวเคลียร์ดาวพระราหูซะหน่อยนึงเคลียร์ได้ยังไงเคลียร์ด้วยการสร้างบุญกุศลเรียกว่าทำบุญให้เหนือบาปหรือลอยตัวเราด้วยบุญพระราหูที่เป็นดาวบาปเนี่ยก็มิอาจจะมาทำลายเราได้ ค่ะก็ขอให้ชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนและทุกๆท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ